ผ่านมาหนึ่งเดือนกว่าๆตอนนี้คดีคุณแตงโมก็ได้พัฒนามาถึงจุดที่สำคัญมากๆแล้วนะครับเพราะว่าตอนนี้ทางตำรวจก็ได้ออกหมายจับคุณแซนแล้วครับในข้อหา ประมาทจนเป็นเหตุให้ผู้อื่นถึงแก่ความตายครับ ทางตำรวจยังได้แจ้งข้อกล่าวหา กับทางปอแล้วก็เบิร์ดด้วยครับ เป็นข้อหาการทิ้ง สิ่งของลงแม่น้ำ ซึ่งก็น่าจะเป็นคดีแพ่งซึ่งมีโทษปรับเท่านั้นนะครับ นอกจากนั้นทางตำรวจยังได้แจ้งข้อหา ทำลายหลักฐาน กับปอกับเบิร์ดด้วยนะครับซึ่งตรงส่วนนี้เนี่ยน่าสนใจครับเพราะว่าข้อหาทำลายหลักฐานก็เป็นข้อหาที่หนักไม่ใช่ย่อยครับ ในเมื่อทางตำรวจ บอกว่าแซนประมาท จนเป็นเหตุให้ผู้อื่นถึงแก่ความตาย ทางตำรวจก็จะต้องอธิบายให้ได้นะครับ ว่า อ้าว แล้วคนคนนั้นประมาทอย่างไร จนเป็นเหตุให้ผู้อื่นถึงแก่ความตาย คือถ้าอธิบายตรงนี้ไม่ได้เนี่ยมันก็เป็นแค่ข้อกล่าวหาไงครับ ซึ่งอัยการอาจจะไม่สั่งฟ้องด้วยซ้ำไปครับตรงส่วนนี้บางคนเขาก็ตั้งข้อสังเกตนะครับว่าเฮ้ยมันเป็นแค่การแจ้งข้อกล่าวหาเป็นพิธีเฉยๆหรือเปล่าเพื่อเหมือนกับจะดับกระแสของโซเชียลที่ติดตามอยู่อะครับให้คนในโซเชียลคิดว่าเออเขามีการแจ้งข้อกล่าวหากันแล้วนะอืมเมื่อไปถึงจุดหนึ่งก็ ก็อาจจะไม่มีอะไรเกิดขึ้นอยู่ดีเพราะอัยการก็อาจจะไม่สั่งฟ้องอยู่ดี คือมันมันต้องอธิบายให้ได้ไงครับว่าประมาทแล้วประมาทยังไง จนเป็นเหตุให้อีกคนถึงแก่ความตาย หรืออันนี้ไม่แน่นะครับทางตำรวจอาจจะมีหลักฐานบางอย่างซึ่งโซเชียลและสังคมโดยทั่วไปยังไม่มีก็ได้ครับแต่ว่าถ้ามองจากถ้ามองจากข้อมูลที่คนทั่วไปทราบกันเกี่ยวกับคดีตอนนี้เนี่ย ถ้าจะบอกว่าประมาทที่ปล่อยให้คุณโมจับขาแล้วตกตอนถ่ายเบาที่ท้ายเรือเนี่ย ถ้าเอาเป็นความประมาทนี้นะครับหลายๆคนก็มองว่าอาจจะหลุดในชั้นศาลนะครับ เพราะมันก็มองได้ว่าเฮ้ยเป็นความประมาทของคุณโมเองไม่ใช่ความประมาทของแซน แต่ว่า ต่อให้ศาลตัดสินคนบนเรือไปตาม ข้อกล่าวหาต่างๆจริงๆ ไม่ว่าจะเป็นข้อกล่าวหาประมาทจนเป็นเหตุให้ผู้อื่นถึงแก่ความตาย หรือข้อหาทำลายหลักฐานก็เถอะ โทษมันก็ไม่กี่ปีอะครับ แล้วถ้าเราไปดู เราไปดูคดีอื่นๆอย่างคดีจำนำข้าวอย่างคุณบุญทรงในคดีจำนำข้าวนะครับเดิมทีมีกำหนดโทษสี่สิบแปดปี ไปไปเอามาตอนนี้ลดเหลือแค่สิบปีครับ เสี่ยเปียงก็เช่นกันครับคดีโกงจำนำข้าว เดิมที่มีกำหนดโทษ สี่สิบแปด ปี ลดไปลดมาตอนนี้เหลือ หก ปีครับ ทีนี้ถ้าเราย้อนกลับมาสู่คดีคุณแตงโมเนี่ย ทั้งเบิร์ด ทั้งปอ และแซนก็เถอะ แม้ว่าพวกเขาจะได้รับการตัดสินในข้อหาต่างๆที่ทางตำรวจได้กล่าวหา ท้ายสุดเขาจะติดกันจริงๆ ถึงปีหรือเปล่าครับ แล้วผมก็มองว่าคดีนี้ท้ายสุดอาจจะเป็นการติดกระดุมผิดตั้งแต่เม็ดแรกครับ เพราะอย่างเช่นในความคิดเห็นของทนายนกเขาเนี่ยเขาก็มองว่าถ้ามีการเสียชีวิตในน้ำเกิดขึ้นเนี่ย ตามหลักการการสืบสวนสอบสวนนะครับ เท่าที่ทนายนกเขาบอกเนี่ย มันก็ต้องสันนิษฐานไว้ก่อนครับว่าเป็นอะไรอย่างอื่นนอกเหนือจากอุบัติเหตุครับ ถ้าไม่ใช่ก็ค่อยตัดออกไป แต่ไม่ใช่เออมองไปแบบลันลามากๆครับว่าเออมันเป็นอุบัติเหตุตามที่คนบนเรือเล่าแหละอะไรอย่างเงี้ย ผมก็เลยมองว่า อืม ท้ายสุดที่มันลงเอยแบบนี้เนี่ย มันอาจจะเป็นความตั้งใจของคนบนเรือตั้งแต่แรกก็ได้นะครับ เพราะฉะนั้น ผมก็ยังบอกอีกทีนะครับว่าถ้าสมมุติว่าตำรวจสรุปไปว่าเป็นอุบัติเหตุ โดยที่อธิบายไม่ได้ว่าเกิดขึ้นอย่างไรจริงๆ และสรุปไปแบบนั้นเพียงเพราะไม่มีหลักฐานที่จะบ่งชี้ไปเรื่องอื่นนอกจากอุบัติเหตุ ผมบอกได้เลยนะครับ สังคมส่วนใหญ่น่าจะรับไม่ได้ แล้วมันก็จะย้ำเตือนให้เขานึกไปถึงข้อบกพร่องข้อผิดพลาดในการทำงานของพี่ๆตำรวจก่อนหน้านี้ ทั้งการปล่อยให้คนบนเรือกลับบ้านไปก่อน ทั้งการไม่อายัดเรือตั้งแต่ต้น และเรื่องอื่นๆอีกนับไม่ถ้วนนะครับ ตรงส่วนนี้นะครับ คนก็จะบอกว่า อ้อ เพราะคุณบกพร่องในส่วนนั้น ก็เลยทำให้ไม่มีหลักฐานสำคัญ ที่อาจจะบ่งชี้ไปสู่อย่างอื่น ที่ไม่ใช่อุบัติเหตุนะครับ สุดท้ายคนก็จะยังกังขาในเรื่องนี้ต่อไป และมันก็จะยังไม่จบ แต่ผมบอกได้เลยนะครับ คดีคุณแตงโมเนี่ย ไม่ว่ามันจะลงเอยอย่างไรก็ตามแต่ ตอนนี้คุณแตงโมได้ปลุกยักษ์ขึ้นมาแล้วครับ เพราะว่าการข้ามแข้งหาข้อมูลเพื่อหาความจริงให้คุณโม ตลอดหนึ่งเดือนกว่าๆมานี่เนี่ย หลายคนก็เอาเป็นเอาตายนะครับ แล้วมันก็ทำให้เขาได้เรียนรู้ด้วยว่าจะต้องฟังต้องรับข้อมูลข่าวสาร ให้ครบทุกด้านให้มากที่สุด เพราะฉะนั้นตั้งแต่นี้ไปเนี่ยแม้ว่าจะเป็นกรณีอะไรก็ตามแต่ นักการเมืองหรือใครข้าราชการตำรวจผู้มีอำนาจผู้มีอิทธิพลทั้งหลาย จะไม่สามารถ หลอก คนไทยได้ง่ายๆแล้วนะครับ สิ่งนี้เป็นสิ่งที่ผมมองว่าคุณโมได้มอบให้กับคนไทย และมันจะเป็นของขวัญที่ล้ำค่ามากๆตั้งแต่นี้ไป คนพวกนั้นจะไม่สามารถหลอกคนไทยได้ง่ายๆอีกแล้วครับ ขอบคุณเพื่อนๆทุกคนนะครับที่ร่วมสู้กันมาที่ร่วมตามหาความจริงกันมาตลอดหนึ่งเดือนกว่าๆครับ ขอบคุณมากๆครับ